สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนอาจจะเห็นผมนีน่านะคะฟูมากๆนะคะ ผมสิงโตเลยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่านี่คือผมธรรมชาติของนีน่านะคะ นี่คือแบบเพิ่งสระเสร็จมานะคะ มันก็จะหยิก แต่ว่าหยิกแบบไม่เป็นทรงมันจะพองใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะเห็นแล้วแหละว่านีน่าแต่งหน้านะคะ แล้วก็แต่งตัวมานะคะ พร้อมเรียบร้อยที่จะไปงานนะคะ จะเป็นลุคออกแนวแบบหวาน แต่ว่าไม่หวานซะทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ซึ่งลุคแต่งหน้าลุคนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกดูลิงก์ที่น่าขึ้นให้ดูตรงนี้ได้นะคะ จะได้กลับไปดู how to การแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ส่วนผมวันนี้นะคะ นีน่าก็จะทำให้เข้ากับการแต่งหน้าค่ะ ก็จะเป็นลุคผมที่เป็นหวานอมเปรี้ยวเหมือนกัน โดยการที่นีน่าจะม้วน curl นะคะ ซึ่ง curl ที่น่าจะม้วนวันนี้เนี่ยจะเป็นค่อนข้างจะเป็น tight curl คือเป็นลอนที่ค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็หยิก แต่ว่าเราก็จะมารวบข้างนะคะ แล้วก็เหน็บไว้ข้างๆ มันก็ผมเนี่ยก็จะสั้นลงนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถไปงานได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครนะคะอยากดูทรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราไปดูอุปกรณ์ที่นีน่าจะใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นยางรัดผมค่ะ หรือว่าถ้าใครมีกิฟต์นะคะ ก็สามารถใช้กิฟต์ได้เนาะ เนี่ยจะไว้แบ่งช่อผม อย่างที่สองที่น่าจะใช้นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น Babyliss Pro นะคะ ตัวนี้เป็น Miracurl นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่นีน่าเพิ่งได้มา แล้วก็เพิ่งลงไปบน Facebook เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนการใช้คร่าวๆด้วยเนาะสำหรับตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวที่สำคัญมากๆที่ขาดไม่ได้นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว Liese นะคะ Soft Wave Foam นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเหมือนโฟมจัดแต่งทรงผมค่ะ สำหรับผมดัดหรือว่าผมที่เป็นลอนนะคะ ให้อยู่ทรงได้ตลอดทั้งวันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกิ๊บดำค่ะ ไว้เวลาเราม้วนเสร็จแล้วเนี่ยเรามาจัดทรงข้างๆนะคะ เราก็ต้องมีกิ๊บดำบ้างนะคะ เอ่อ อาจจะมีสัก ห้าถึงหก อันแล้วแต่ค่ะ โอเค งั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำผมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ นีน่าก็จะเริ่มแบ่งช่อผมแบบคร่าวๆก่อนเนาะ ด้วยความที่ว่านีน่าเป็นคนผมค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ นีน่าก็จะแบ่งเริ่มจากช่อล่างก่อนเลย ก็งัดแบบไม่ต้องตั้งใจมาก โอเค ตัว Babyliss Miracurl ตัวนี้นะคะ มันดีอย่างตรงที่ว่าแบบว่ามันจะมีความร้อนหลายระดับให้เราเลือกใช้นะคะ แล้วก็ลอนต่างๆ ลอนแบบใหญ่แบบเล็กแบบไทท์นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะปรับเป็นลอนแบบไทท์ที่สุดคือเลขสิบสองนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเราม้วนผมข้างซ้ายหรือด้านขวานะคะ เพื่อให้ม้วนออกมาเนี่ยจะได้เป็นลอนตามข้างที่เราต้องการนะคะ หันด้านแกนนะคะที่เป็นกลมๆเนี่ยเข้าหาตัวเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันง่ายมากตรงที่ว่าเราก็งับมันเข้าไปใช่ป่ะ อันนี้เริ่มจากโคนผมเลยนะคะ มันก็จะดูดผมเราเข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะดังปี๊ดๆนะคะ อันนี้นีน่าแบบทำนานที่สุดเพื่อที่จะได้ลอนที่เล็กที่สุดนะคะ เป็นเกลียวชัดที่สุด อ่า แล้วพอมันดังปี๊ดหลายๆรอบนะ แล้วก็ปล่อยผมลงมาจะเห็นว่าแบบ ให้ดูชัดๆ ผมเนี่ยก็จะแบบเป็นเกลียวแบบ สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นเกลียวที่ค่อนข้างชัด ค่อนข้างไทท์แบบที่น่าต้องการนะคะ เอิ่ม ข้อสำคัญคือเราไม่ควรแบ่งผมช่อใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าผมเรายาวนะคะ มันก็จะได้ประมาณหนึ่งของเส้นผมค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดของอันนี้นะคะ อย่างที่น่าบอกว่าเราควรจะงับผมตั้งแต่โคนผมนะคะ เพราะว่าสมมติถ้าเรางับปลายๆเนี่ย ตัวลอนเรามันก็จะอยู่แค่ปลายผมค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการให้ curl เนี่ยมันอยู่ทั่วทั้งหัวนะคะ นี่ได้สองอันละ พอมาถึงผมด้านขวาของนีน่านะคะ นีน่าก็จะปรับค่ะให้เป็นตัว R นะคะ ก็คือด้านขวา แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่อย่าลืมเนาะหันแกนเข้าหาตัวเป็นหลักนะคะ งับเลย ปุ๊บ อ่า พอเสร็จปุ๊บนะ เราก็ปล่อยมาเห็นไหม curl มัน tight มาก แล้วมันก็แบบออกมาสวยมากๆ เดี๋ยวพอตอนหลังพอเรามายีนะ มันจะแบบ เป๊ะจริงๆ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้นะก็ม้วนผมนะเสร็จหมดทั้งหัวแล้วใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะ เพราะอย่างที่น่าบอกว่าเราจะต้องค่อยๆทำทีละช่อนะคะ แล้วก็ให้ได้ทั้งหัวนะคะ ตอนนี้อาจจะดูว่าผมเนี่ยแบบหยิกหย่องเหมือน สาวรุ่นสมัยก่อนรุ่นแม่เราอะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาจัดทรงกันนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือทำยังไงให้ลอนเนี้ยอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็อยู่ทรงได้ยาวนานนะคะ ตัวช่วยของเนี้ยก็คือตัวนี้ค่ะ เมื่อกี้ที่พูดถึงไปนะ ก็คือตัว Liese นะคะ เป็น Soft Wave Foam นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นโฟมที่ช่วยจัดแต่งทรงผมของเราอะนะคะ แล้วที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ก็คือว่าสำหรับผมดัดเป็นพิเศษนะคะ สำหรับสาวคนไหนที่ดัดผมนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยจัดแต่งทรงผมแล้วเนี่ย ยังช่วยบำรุงเส้นผมของเราด้วยไม่ให้เสียมากจนเกินไปจากการดัดนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยนีน่าไม่ได้ดัดผมถาวร แต่ว่านีน่าม้วนผมนะคะ เป็นลอนเยอะขนาดนี้เนี่ย ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปก็จะทำให้บำรุงเส้นผมนะด้วย แล้วก็ทำให้ลอนนี้นะเด้งอยู่สวยตลอดทั้งวันด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโฟมเนาะ อย่าเขย่านะคะ ไม่ต้องเขย่าก่อนนะ เราสามารถปั๊มโฟมออกมาได้เลยนะคะ โฟมก็จะแบบว่านุ่มลื่นนะคะ แล้วก็จะถูที่มือนะ แล้วก็ ค่อยๆขยุ่มไปที่ลอนผมของเราค่ะ จะบอกว่ากลิ่นที่ ได้รับตอนนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นแบบ ผลไม้อ่อนๆ คือจะไม่มีความกลิ่นเป็นเขาเรียกอะไรสารเคมีเลยนะคะ แล้วระหว่างที่น่าใส่นะคะ นอกจากที่เนี่ยจะขยุ่มแล้วนะ นีน่าก็จะใช้นิ้วของเนี่ยเนี่ยแหละ สางลอนของเราไปในตัวนะคะ เพื่อให้ความเป็นลอนแบบ โปเตโต้ ให้มันดีขึ้นให้มันคลายขึ้นหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราจัดแต่งทรงผมเราปัดข้างปุ๊บนะมันก็จะพอดีเป๊ะ แล้วตัวพิเศษของตัว Liese Soft Wave Foam ตัวนี้นะคะ เขาจะมีตัว Weightless Styling Technology นะคะ ที่คือทำให้ตัวเนื้อโฟมเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทำให้มันเขาเรียกอะไรเบาหัวนะคะ เวลาใส่เข้าไปก็จะไม่รู้สึกหนัก หรือไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะผมนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลย คือใส่ไปแล้วก็รู้สึกเบาสบายโล่งนะคะ ก็เวลาสไตลิ่งไปด้านข้างนะ มันจะได้สวยงาม จากเมื่อกี้นะคะที่นีน่าแสกกลางใช่ไหม คราวนี้เนี่ยนีน่าก็จะเอาผมไปด้านข้างนะคะ เพราะว่า reference รูปเราเนี่ยนางแบบเป็นฝรั่งใช่ไหม แล้วเขาก็ใส่ผมด้านข้างนะคะ แล้วด้านนี้เขาก็จะเรียบนะคะ เราก็สามารถจับผมนะคะ ยีให้มันเป็นลอนขึ้นไปมากกว่านี้ได้อีกนะคะ การยีผมง่ายๆเลยไม่ต้องใช้หวีนะคะ จริงๆถ้าใช้หวีอาจจะทำให้ผมเสียได้ง่ายกว่า เราก็ใช้นิ้วหนึ่งจับเส้นผมเรานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วหนึ่งลูดขึ้นไปเนาะ ก็จะทำให้ผมเราเนี่ยเป็นลอนที่ไทท์มากยิ่งขึ้น โอเค ถ้าว่าจริงๆทรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวๆสามารถนำทรงนี้นะไปงานกลางคืนก็ได้ สมมติถ้าไปงานกลางคืนเนี่ย สาวๆอาจจะหาแบบเครื่องประดับเป็นตุ้มหูนะคะ สวยๆ หรือไม่อีกทีหนึ่งนะ ก็อาจจะใส่ตุ้มหูติดหูนะ เนี่ยว่าแล้วก็หากิฟต์สวยๆ เป็นเพชรนะคะ แปะไว้สามารถไปงานราตรีได้แน่นอน แต่ว่าถ้าสาวๆคนไหนแบบเป็น working woman นะคะ ชอบแต่งตัวไปทำงานจริงๆ ทรงผมทรงนี้ก็สามารถทำไปทำงานได้เหมือนกัน เราก็จะเก๋กว่าเพื่อนร่วมงานคนไหนๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมตัวนี้เนาะ จริงๆตัว Liese Soft Wave Foam ตัวนี้นะคะ อย่างที่น่าบอกว่าเหมาะมากสำหรับสาวผมดัดนะคะ เพราะว่านอกจากจะช่วยให้ลอนเด้งแล้วเนี่ย ยังจะช่วยบำรุงผมไม่ให้ผมเสียจนเกินไปสำหรับสาวที่ผ่านสารเคมีเกี่ยวกับการดัดผมนะคะ แต่ว่าสาวที่ไม่ได้ดัดผมแล้วก็ม้วนลอนแบบนี้นะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ทำให้ลอนเราเด้งแล้วก็อยู่นานตลอดทั้งวันพร้อมการบำรุงไปด้วยในตัวนะคะ วันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผมทรงนี้ของนีน่านะคะ เป็นทรง curl tight curl ที่เป็นลุคหวานอมเปรี้ยวนะคะ หวังว่าสาวๆคงจะชอบแล้วก็ไปทำตามกันเยอะๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Liese Thailand นะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามนีน่านะคะ ทางช่องทางอื่นๆก็สามารถติดตามได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไอ จี นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท นีน่าบิวตี้เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.